หูคนนะไม่ใช่หูหมู
นมยังไม่เต็มเสื้อใน ใครสอนให้เจ้าชู้ บายโกบิ๊กจัดว่าเด็ดวัยรุ่นชัยภูมิ
เพลงดังดังระวังหูจะ พูดเพลงดังดังระวังจะพังหูนี่มันหูคนนะไม่ใช่หูหมูอยากตกเพลงอยากจะให้ความรู้เพลงดังดัง
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมภูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามา ลบรอยรถนะครับ เกิดจากการขีดข่วนนะครับ นี่นะครับ มัน คือสเตย์คลีนนะครับ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ40 บาทครับ เขาไม่ได้จ่ายครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือรอยนะครับ เกิดจากการขีดข่วน ของเหล็กนะครับ นี่ กล้องไม่ค่อยเห็นนะครับ มันค่ำแล้ว ครับ มาดูกันเลยครับ เราก็ใช้ผ้า ป้ายออกจากกระปุกนะครับก็ใช้บัก เด็กเช็ดรถเรานะครับ แล้วก็ถูไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม เพิ่งเคยมา ลองใช้ครั้งแรก ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าไม่ออกนะครับ เขาหลอกลวงผมนะครับผมว่า
มันน่าจะลึกเกินบ่ได้แล้วหม้องนี้
ขอออกดู ก็มาถึงรอย ที่สองแล้วนะครับ ก็ยาวมากเลยนะครับ สายตัวเดิมครับ สเตย์คลีนเขาไม่จ่ายซื้อเองตลอด ก็ถูนะครับทำการถูไปเรื่อยๆนะครับ แบบไม่ต้องตัดเลยนะครับ ให้ทุกคนดูเลย เขาจะตั๋วผมไหม นี่นะครับผมมันก็ เนียนอยู่นะครับ แบบ ไม่ค่อยเห็นรอยนะครับ แต่ก็ พอมีรอยบ้าง ครับ แล้วก็ขัดต่ออีกจักหน่อยได้นะครับ นี่นะครับผมก็ ขัดเรียบร้อย มันก็เห็นรอยเหมือนเดิมนะครับ ผมจะได้ดึกทิมอยู่นะครับจักหน่อยนี่ ครับผมมาต่อกันที่ชิว125นะครับ มันเกิดรอย นะครับ ลองครับ มันจะตัวอีกไหมครับ อันนี้น่าจะออกนะครับ เอามาดูตอนขัดเสร็จนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ ขัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันเกิดรอยแล้วค่ะ ทำยังไงก็ เหมือนเดิมครับ แต่ก็พอดูได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มันก็ตั๋วผมนะครับสเตย์คลีนครับ มันตั๋วผมนะครับ ผมจะดึกคลิปให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ไป ครับผมเราก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดนะครับ จากไอ้สเตทคลีนนะครับ แล้วก็จะไป ขัดต่อนะครับ ไปครับ เดินอย่างไปครับ นี่ครับ เขาว่ามีรอยนะครับ ผมก็มาถ่ายเลยนะครับ โอ้ ชิ้นนี้เลี่ยมมากเลยนะครับ ผมว่า อู้อู้ว่ะ
ยังไม่ได้เช็ดครับยังไม่ได้เช็ด
อู้ว่ะ ยังไม่เช็ด อู้ อู้ว่ะ ยังไม่เช็ดก็เงาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ไอ้สเตทคลีนหน้าโง่นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับ เหมือนเขาจ่ายครับ เขาไม่ได้จ่ายยังเม็ดครับ ซื้อเองครับ จุ่มเหมือนวิวบองนะครับ แล้วก็ถูไปเรื่อยนะครับผม ถูตะพื้นตะปืนนะครับ เหมือนเขาจ่ายนะครับ แล้วก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับผม เรามาดูตอนเสร็จนะครับก่อน นี่ครับ ถูเสร็จ ก็จะเลี่ยมม่องเหมือนเดิมนะครับ แต่หอยผมยังเห็นเหมือนเดิมนะครับ ฝุ่นเหรอ
ดึกทิ้มเหมือนเดิมครับ
คุณคิดยังไงครับ คุณคิดยังไงครับ
ดึกทิ้มเหมือนเดิมครับ
เอาดึกคลิปสิครับ
ครับดึกทิ้ม
แล้วก็จะ
ขี้ค้านแหลนไปเก็บ
ไปขัดตาไฟลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็ดึกดื่นแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ยอมแพ้
มา ชิ้นสุดท้าย ตาไฟทางไหน
นี่ครับ ตาไฟแบบแตก ขลุกขลิกนะครับ ใช้งานมา10 กว่าปีแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำรูปเองนะครับ ไม่โทษใครนะครับ โทษตัวเองครับ นั่น จักเพลงเอียงก็ไม่รู้นะครับ ขัดขัดถูถู
ผมปรากฏว่าไม่ออกนะครับ
ปรากฏว่าเหมือนเดิมครับ ได้ดึกทีมอยู่นี่ อือหือ อือหือ เงามาก อือหือ โอ้โห มันแมวเลย เฮ้ย อะไรครับ คุณดึกอะไรทีมครับผม เอ้า คุณดึกสเตย์กินทีมอีกแล้ว แมวเลย เรามาดูครับ สเตทคีนหน้าโง่ เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอสเตทคีนอีกแล้ว เฮ้ย ก็หยิบมาใช้เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องดึกทีมครับ กลับบ้านครับผม
ไปถ่ายหน้าผมครับ
กลับบ้านครับ กลับบ้าน
แสงยัง
<laughs> กลับบ้านครับ